ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Pinyok Family TV ด้วยนะคะ ตอนนี้หนึ่งแสน subscribe แล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนก็มีเราเหมือนเดิมละค่ะ เพราะเราก็จะทำต่อไปจนกว่าจะถึงหนึ่งร้อยล้าน subscribe ค่ะ ทุกยอดวิวมันก็จะเป็นกำลังใจให้เรามีแรงถ่ายคลิปต่อไปค่ะ ใครยังไม่กดติดตามก็อย่าเพิ่งกดนะคะ ให้ดูคลิปก่อน ถ้าชอบค่อยกดติดตามก็ได้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณด้วยนะคะ บ๊ายบาย